อีกหนึ่งกิจกรรมงานเป็นการส่งมอบความสุขแล้วก็แบ่งปันให้กับพี่น้องในพื้นที่จังหวัดยะลาของเราค่ะโดยทางด้านของแม่กอเหนี่ยวยะลานะคะจัดงานประเพณีทิ้งกระจาดนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ยากไร้ในพื้นที่ค่ะ บรรยากาศที่มูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา พร้อมด้วยนายจักริดธัญคุณากรสกุล ประธานกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา พลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลา คณะกรรมการมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวจังหวัดยะลา และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ร่วมกันแจกทาน ข้าวสาร อาหารแห้ง เครื่องอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องประชาชนที่ยากไร้ ซึ่งมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ ผู้พิการนับพันคน ร่วมรอรับการแจกทานอย่างหนาแน่นเลยค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศความสุขและรอยยิ้มโดยมูลนิธิแม่กอเหนี่ยวยะลานะคะ ได้จัดงานประเพณีทิ้งกระจาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สอง ของเดือน เจ็ด ตามจันทรคติของจีนทุกปี ซึ่งถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติต่อเนื่องกันมายาวนานกว่า แปดสิบ ปีค่ะ นับตั้งแต่ได้มีการก่อตั้งมูลนิธิแห่งนี้ เพื่อที่จะสืบสานประเพณีทิ้งกระจาด ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามของชาวไทยเชื้อสายจีนให้คงอยู่สืบไป ภายในงานนะคะ ก็จัดให้มีการเซ่นไหว้อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตา แล้วก็เซ่นไหว้ดวงวิญญาณไร้ญาติให้ไปสู่สุคติ แล้วก็เป็นการเสริมสิริมงคลแก่ผู้ที่มีจิตศรัทธาด้วยค่ะ หลังจากทำพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณตามศาสนพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะนำข้าวสารอาหารแห้ง และเครื่องอุปโภคบริโภคค่ะ ที่ได้รับจากการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธานะคะ มาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนเลยค่ะจำนวน สามพันห้าร้อย ชุดที่มีความตั้งใจมามารอรับในครั้งนี้ค่ะ